สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้จะพาไปชม ลีกไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เตะแข่งขันเวลาตีหนึ่งตรงนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเทอร์อาคูเลรี่นะครับ เปิดบ้านพบกับเฟมเลจวิทนะครับ เจ้าบ้านนะครับลงแข่งไปแล้ว สิบสาม นัด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับ ได้ยี่สิบเก้า เสีย ยี่สิบสอง มี สิบเก้า แต้มอยู่อันดับที่ หก ของตารางนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ ลงแข่งขันไปแล้ว สิบสอง นัดนะครับ ชนะ สิบ เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครนะครับ ได้ สามสิบสี่ เสีย สิบ มี สามสิบสอง แต้ม หลังอันดับที่ หนึ่ง ของตาราง มาดูราคาแฮนดิแคปนะครับ เปิดมาให้ทีมเยือนเป็นต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ ปัจจุบัน ได้ไหล ให้ทีมเยือนต่อครึ่งควบลูกนะครับ จ่ายน้ำ หนึ่งจุดเก้าสาม เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ ราคาพูสูงเต็มเวลา มาดูสูงเต็มเวลานะครับ เปิดมา สามจุดห้า ปัจจุบันขยับลดลงเหลือ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง จ่ายน้ำ หนึ่งจุดเก้าสาม เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ มาดูราคาพูนะครับ ราคาพูราคาเปิด ให้เจ้าบ้านชนะ สามจุดห้าศูนย์ ผูเสมอ สี่จุดสองศูนย์ ผูทีมเยือนชนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ปัจจุบันราคาพูได้ขยับไหลนะครับ จ่ายให้เจ้าบ้านเพิ่มขึ้น สามจุดแปดศูนย์ ผูเสมอจ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกันครับ สี่จุดห้าศูนย์ ผูทีมเยือนชนะปรับลดลงจ่าย หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ ราคาพู หนึ่งจุดหกเจ็ด เป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ทีมเยือนจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ มาดูสถิติของสองทีมที่เจอกัน สิบ นัดหลังสุดนะครับ การันตีการมี สอง ประตูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วพร้อมการันตีการมีสกอร์ครึ่งแรก แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ดังนั้น VIP วันนี้ ไปสกอร์สูงครึ่งแรก เธออะคูเลรี่ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ